นี่ หอยปังนะครับ หอยหน่วยน้อยๆครับพี่น้อง ก็ทันฮอดยาม ป๊าด ไม่มีหลายครับ หอนๆเลยมา มาครับพี่น้องครับ ต้มหอยปังครับพี่น้อง โอ้ แมงมี่หลาย ไปก็ไปได้ จับกินได้นี่ แมงมี่ก็ได้นี่ พี่น้องครับ ต้มหอยปังนะครับ นี่ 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 เอา เสียละ หัวหาย ขังไว้หลายมื้อโพด นี่ หอยปังนะครับ หอยหน่วยน้อยๆครับพี่น้อง ก็ทันฮอดยาม ป๊าด ไม่มีหลายครับ หอนๆเลยมา มา ขอท่า มาบ่หอยจ่อย <laughs> ขังไว้โดนพี่น้องเอ้ย บ่ออกเลย ออกมา ผู้ถ้าจอบด่าก็ถ้าจอบเด้อพี่น้อง มันแล้วจิ้มหอยบ่เป็นพุ่นเนาะ <laughs> ตำหุงข้าวนอนเลิกเถอะ เขาท่าเลยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเขาอันทั้งหลังเนี่ย จะได้เกี่ยวบ่ ตกมื้อใดอัน บ้านมื้ออันได้สองสามมื้อ ฝนเสียซุมื้อ ขังไว้หลายมื้อ ก็เลยจ่อยพี่น้องเอ้ย เมนูบ้านๆเฮา ก็ได้มาแต่ตลาดบางคำเม็ก ว่าสิไปหาเห็ด เรียบหอย <laughs> คนหากินหมาน พอขาแล้วก็ว่าอ้วนอยู่ ลมเย็นขนาดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ลมเย็นเย็น อากาศอยู่ไฮ่อยู่นา หว่านข้าวแล้วหมดไปแล้วพี่น้อง ผู้ใดกำลังหว่านข้าวอยู่ จ่าชาติแล้วหมดแล้ว เฮ็ดแปลงนี่แปลงเดียว บ่ส้มปานใด มักส้มๆ บ่แม่น ตำส้ม เอ้า หน่วยนี้ทรงอยากเน่า หรือมันเอาบ่ออก หาหน่วยใหญ่บ่ทันได้อยู่พี่น้องเอ้ย อยากได้หน่วยใหญ่คือจั่งสมัยตะกี้ กินจั่งค่อยกินแซ่บ หน่วยน้อยมันก็แซ่บแต่มันนานอิ่ม จิ้มตัวออกตัวออกเลย ครับ แก้แดด มันแดดมันเมื่อ จิ้มไปเลย สดออกนะครับ โอ้ เผ็ด คักแล้ว โอ้ เผ็ดพี่น้องเอ้ย สดเอาเนาะ จิ้มตัวใหญ่ตัวใหญ่ก่อน คัก ของแซ่บเด้อบ้านเฮา บ่แม่นมาหาง่ายเด้อพี่น้องเด้อ สั่งแล้วสั่งอีก ทันได้กินอยู่ บ่แม่นหอยเลี้ยงไหม หอยธรรมชาติ ครั้งแรกของปีเลยก็ว่าได้ปีนี้ บ่ทันได้กิน หอยปัง ปล่อยลงสางอยู่ มีหน่วยส่ำกันเด้อพี่น้อง จะสิแพร่ให้บ่ หอย ครับ เปลือกมะนาวนี่ก็แซ่บเลย ยำเลย กรุบๆ ดีขนาด เผ็ด ตำบักหุ่งหอยปัง หอมไก่ เซาเลยพี่น้องเอ้ย จิ้มยากเวิร์ก